ช่องลุงเกียรติชาแนลเสนอ ไข่เจียวสูตรอร่อย ครับ มื้อนี้ช่องลุงเกียรติชาแนลสิพามาเฮ็ดเจียวไข่นะครับ เจียวไข่หรือไข่เจียวเนี่ยครับ มื้อนี้เป็นไข่เจียวสูตรอร่อยว่าซั่น สูตรของลุงเกียรติเองเด้อครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์ ไผสิไปทำซื้อทำขาย ไผสิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับท่าน <laughs> สูตรนี้ลุงเกียรติก็เฮ็ดกินเป็นประจำครับ ลุงเกียรติว่ามันฟูแล้วมันอร่อยดีครับ มีหอม มีต่างๆนะครับ ตามในสูตร เฮาไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะครับ ว่ามันสิมีขบวนการขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดครับ ไปชมนำกันครับ เริ่มต้นเฮาก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็มีไข่ไก่นะครับ มีกระเทียม มีหอมแดง มีต้นหอม แล้วก็มีผักชีไทยหรือหอมป้อมเนี่ยแหละครับ ลุงเกียรติก็สิใส่สี่อย่างเลยครับ เป็นเครื่องปรุงนะครับ เฮาก็ได้หอมมาแล้วก็ปอกเปลือก แล้วเฮาก็มาหั่นซอยนะครับ หั่นซอยเป็นแว่นนะครับ แล้วก็หั่นไปอีกทีหนึ่งให้มันมีชิ้นเล็กๆครับ เวลาเฮาเจียวมันก็สิคือกลมกลืนกับเนื้อไข่เนาะครับเนาะ เวลาเฮาเจียว ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องพิถีพิถันแหน่หน่อยนึงครับ <laughs> เขียงก็เขียงน้อยครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลุงเกียรติเฮ็ดเองถ่ายเองครับ มื้อนี้ก็สิฉุกละหุกแหน่หน่อยนึงเนาะครับ มันเมนูบ่ยาก แต่ว่าเฮ็ดผู้เดียวมันก็ยากแหน่อยู่เนาะ <laughs> ลุงเกียรติก็ใส่ขาตั้งกล้องแล้วก็มาหั่นมาซอยแล้วครับ เขียงก็น้อยๆครับ มันก็น้อย สมชื่อช่องน้อยๆเนาะ เขียงก็เขียงน้อยๆ <laughs> เป็นเขียงหั่นซอยธรรมดาครับ ตอนนี้เฮาหั่นผักชีกับต้นหอมเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาบดครับ บดกระเทียมครับ บดแล้วก็ยำลงไปครับ ยำให้มันละเอียดครับ เวลาเฮาไปเจียวมันก็สิได้สุกง่ายครับ สุกกรอบง่ายครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดกินง่ายครับ เจียวไข่ไผก็เฮ็ดเป็นเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นสูตรของลุงเกียรติเด้อ สิเฮ็ดขั้นตอน 1 2 3 4 ตามนี้แหละครับ จากนั้นเราก็มาตอกไข่ครับ ตีไข่ลงใส่ถ้วยครับ มื้อนี้ลุงเกียรติก็ใส่บ่หลายครับ กินกับหลานน้อยสองคน เอาจักสามฟองก็พอ <laughs> หลานน้อยก็สิซีมนำ จริงๆ เพิ่นกินข้าวแล้วล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากซีมนำว่าซั่น ลุงเกียรติก็สิไปกินกับแจ่วปลาร้าครับ แจ่วปลาร้าเป็นกระปุกนะครับ ทอดไข่ฮ้อนๆนะครับ หลังจากตอกไข่แล้ว เราก็ใส่ซอสปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ สูตรของลุงเกียรติก็สิพิสดารกว่าหมู่แหน่หน่อยหนึ่งเด้อครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ ใส่หลายกะซัดเด้ครับ <laughs> ทั้งซีอิ๊วขาวและทั้งซอสฝาเขียว ทั้งน้ำปลา ผงนัวนะครับ ผงนัวขาดกันบ่ได้ครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ขั้นตอนของลุงเกียรติก็สิเดิมๆ นะครับ เดิมๆ แต่ว่าพลิกแพลงกับแต่ละสูตรเนาะ อาจจะคือกันหรือบ่คือกับของผู้อื่นครับ จากนั้นก็ตีไข่ครับ ตีให้แตกเลยนะครับ สูตรลุงเกียรติบ่แม่นเอาลวกๆ เลยครับ ตีให้แตก ไข่เหลืองไข่ขาวต้องเข้ากันอย่างดีพุ้นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเราตอกไว้แล้วก็ต้องตี บางท่านก็ตีบ่ปานใด ก็สูตรไผสูตรมันเนาะ แต่ว่าสูตรลุงเกียรติต้องตีให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็สิต้องใส่ผักหอมนะครับ หอมหัวแดงกับหอมป้อมกับหอมต้นนะครับ ที่เราซอยอยู่นี่ เอาลงตีใส่ไข่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งไข่มันจะผ่านกระบวนการตีแล้ว บัดนี้เราก็เอาตัวนี้ไปตีใส่เนาะครับ เอาหอมเอานี่ไปตีใส่ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่หอมครับ บางคน แต่สูตรลุงเกียรตินี่ใส่หอมครับ ทั้งกระเทียมเจียวนี่ก็หอม มาหอมแล้ว ก็ต้องใส่หอมบั่วไปอีกครับ ใส่หอมป้อมไปอีกครับ แต่ตอนนี้เราก็มาตั้งเตาครับ ใส่น้ำมันเอาหลายนะครับ ใส่น้ำมันค่อนข้างหลายนะครับ <laughs> บางคนก็สิว่า เอ้า คือใส่หลายแท้ อันนี้มันเป็นสูตรนะครับ มันเป็นสูตร ถ้าเราใส่น้อย ไข่มันจะบ่ฟูนะครับ ไข่มันสิบ่ฟู มันสิเป็นแผ่นแบบแห้งๆ นะครับ ถ้าไผมักแบบนั้นก็ได้ครับ แต่ลุงเกียรติมักแบบประเภทว่าออกจากฟูๆ ได้จักหน่อยนึงเนาะครับ ก็บ่ถึงกับลอยนะครับ บ่ถึงกับลอย ใส่หลายกว่าปกติว่าจะไปครับ ใส่ นี่เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรลับ <laughs> ลับหรือไม่ก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าลุงลองเบิ่งเบิดซุสูตรแล้ว สูตรนี้กลมกล่อมที่สุดครับ เอาเจียวไข่เอา ก็ต้องเจียวกระเทียมก่อนเนาะครับ กระเทียมนี่ต้องเจียวให้เหลือง พอดีเหลืองครับ บ่ต้องให้ไหม้ครับ <laughs> บอกทุกคลิปครับ เหลืองบ่ต้องเอาไหม้ จากนั้นเราก็เทไข่ลงไปใส่เลยครับ เทลงไป เราก็เอาตะหลิวนี่คลึงครับ ให้มันรอบๆ ครับ มื้อนี้ลุงเกียรติถ่ายเองเฮ็ดเองนะครับ อาจจะฉุกละหุกได้หน่อยนึงครับ ภาพออกมาอาจจะบ่คือจั่งเก่านะครับ อาจจะแปลกๆตาได้หน่อยนึงครับ <laughs> เป็นกล้องหน้าตายครับ เป็นกล้องหน้าตาย เฮาใส่สแตนด์ตั้งแล้วก็มันก็เลยมูฟเคลื่อนไหวมุมยากครับ ต้องเคลื่อนกระทะใส่เอาครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ครับ ไข่นี่ข้อสังเกตเพิ่นนะ เพิ่นจะสุกไวนะครับ ต้องระวังแล้วไหม้เร็วขนาดเด้อครับ ถ้าสมมุติว่าบ่ระวังไฟครับ ส่ำนี้ทางใต้ก็น่าจะสุกแล้วเด้อ ทางหน้ายังเป็นแฉะๆอยู่นะครับ เขยอเบิ่งครับ พลิกปั๊บแม่นบ่ครับ พลิกเกือบบ่ทันนะครับ คันอีกสักประมาณสัก 10 วินี่ไหม้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไหม้เร็วต่อทอดไข่ อันนี้เฮาคว่ำหน้าลงไปครับ คว่ำหน้าลงไปให้ไข่เพิ่นทางหน้าที่เพิ่นแฉะๆ เพิ่นจะก้ามทันทีแล้วครับ เฮาก็ประมาณนะครับ ว่ามันส่ำใด แย้มๆเบิ่งก่อนก็ได้ครับ ถ้าบ่มั่นใจ ปึ๊บนะครับ กลับคืนมาแล้วครับ หน้าที่เฮาพลิกไปบางหนึ่งหั่น พลิกคืนมาแล้วครับ เห็นบ่ครับ หน้านี้จะมีหอมเนี่ย แต่หน้าทางใต้นี่จะบ่มีหอม จากนั้นเฮาก็เสิร์ฟจานเลยครับ ปั๊บ สไลด์ลงไปใส่จานกลม เฮาเรียก โอ้ สวดจานเท่งๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ว่าแม่นสิได้หน่อยๆ บ่แม่นครับ มาเด้อ มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลุงเกียรติจะทอดไข่เผื่อผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ มาหาลุงเกียรติ มื้อนี้ไข่เจียวสูตรอร่อยครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณหลายๆครับ